ตรวจเช็คขดลวดมอเตอร์พัดลมด้วยเครื่องตรวจไฟผ่านหลอด
สวัสดีครับ พบกับป๋ารงอีกเช่นเคยนะครับ ทางช่องพ่อบ้านงานช่าง
พัดลมที่มีอาการเปิดไม่ติดหรือเปิดแล้วไม่หมุนเนี่ยฮะถ้าเราสงสัยว่าขดลวดจะเสียคือมีอาการช็อต ขาดหรือไม่เนี่ยฮะเราสามารถใช้เครื่องตรวจไฟผ่านหลอดหรือเครื่องตรวจไฟลัดวงจรชุดนี้ตรวจได้นะฮะวิธีการจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวมาดูกันนะครับ
เอาละครับเพื่อไม่เสียเวลาเรามาเริ่มพัดลมตัวแรกกันเลยนะฮะเป็น eMaflex 18 นิ้วอุตสาหกรรมนะฮะ ก็เนื่องจากวัตต์มันมากนะฮะเราก็เลยใช้หลอดไฟ 200 วัตต์นะฮะเสียบปลั๊กพัดลมเข้าไปในเครื่องตรวจเรียบร้อยแล้วกดสวิตช์เบอร์1นะครับโอ้สว่างเต็มพิกัดเลยนะฮะ เบอร์2หลอดไฟก็สว่างเต็มพิกัดเช่นเดียวกันนะฮะกดเบอร์3ไม่ติดนะฮะหลอดไฟไม่ติดนะฮะอันนี้สาเหตุที่กดเบอร์1เบอร์2แล้วหลอดไฟสว่างเต็มพิกัดทั้ง2เบอร์ก็เนื่องมาจากมีการ short circuit ตรงหัวสายนะฮะเหตุที่กดเบอร์3แล้วหลอดไฟไม่ติดก็เนื่องจากขดรันมันขาดนั่นเองนะครับ เอาละครับมาอีกตัวหนึ่งตัวนี้ Accord 16 นิ้วนะฮะเจ้าของก็บอกว่าเสียบปลั๊กเปิดสวิตช์แล้วก็ไม่หมุนนะฮะเปิดเบอร์ไหนก็ไม่หมุนนะฮะเดี๋ยวเรามาทดสอบดูกันนะฮะเอาละครับเราเสียบปลั๊กตรงเข้าไฟบ้านก่อนกดสวิตช์เบอร์1ไม่หมุนกดสวิตช์เบอร์2ไม่หมุนแต่มีเสียงครางนะฮะนี่มีเสียงครางเบาๆจากมอเตอร์ด้วยเอาละครับทีนี้เรามาเสียบปลั๊กเข้าไปที่เครื่องตรวจไฟผ่านหลอดกันนะฮะแล้วลองมากดสวิตช์เบอร์1 2 3ของพัดลมดูกันนะฮะเบอร์1สังเกตหลอดไฟนะฮะเบอร์2เบอร์3หลอดไฟติดสว่างเท่ากันหมดทุกเบอร์เลยนะฮะอาการนี้ก็คือขดลวดมอเตอร์พัดลมมันช็อตรอบนะฮะอาจจะเห็นว่าแสงไฟมันสว่างน้อยแล้วก็สว่างเท่ากันทั้ง3เบอร์นะฮะแต่เหตุที่ใบพัดไม่หมุนเพราะมีอาการแกนฝืดบูทฝืดร่วมด้วยนั่นเองนะครับ เอามาอีกตัวนึงครับตัวนี้กราเต้18 นิ้วอุตสาหกรรมนะฮะเจ้าของก็บอกว่าเปิดแล้วไม่หมุนเช่นเดียวกันนะฮะเดี๋ยวเรามาตรวจเช็คผ่านเครื่องตรวจไฟผ่านหลอดกันเลยนะฮะ ก็เสียบปลั๊กเข้าไปที่เครื่องตรวจนะฮะกดสวิตช์เครื่องตรวจเสียก่อนนะครับ ให้สังเกตที่ใบพัดและที่ไส้หลอดไฟนะฮะตรงนี้ใช้หลอดไฟ200 วัตต์นะฮะกดเบอร์1 เห็นไหมฮะไฟติดแบบเรื่อยๆนะฮะเบอร์หนึ่งมีเสียงคางด้วยนะยินเสียงคางอืดๆด้วยนะฮะ กดเบอร์2สว่างเพิ่มขึ้นนะฮะสว่างเพิ่มขึ้นนะฮะจับตรงท้ายพัดลมนะฮะก็มีคางอืดๆด้วย กดเบอร์3สว่างนะฮะสว่างมากที่สุดเบอร์3มีเสียงคางด้วยนะฮะอาการนี้คือขดลวดมอเตอร์ไม่เสียนะฮะเหตุที่ใบพัดไม่หมุนเพราะว่าแกนติดบูชติดนะครับ